ทุกๆการเดินทางมักจะให้อะไรกับเราเสมอ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมกับเพื่อนๆไปที่ประเทศกัมพูชา ตอนแรกพวกเราแอบคิดกันว่าครั้งเนี้ยจะมีแฟนคลับมารับเราไหม ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนาน แต่ก็กลับไม่เป็นอย่างนั้นเลย ทุกๆคนที่เนี่ยก็ยังรักพวกเราเหมือนเดิม และเหมือนจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเราเห็นทั้งแฟนคลับเก่าๆที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็แฟนคลับกลุ่มใหม่ๆที่มารอรับ ทุกที่ที่เราไป พวกเขาก็จะคอยตามไปให้กำลังใจ แม้แต่บนถนนก็ยังตามเชียร์กันจนน่าเป็นห่วง ถึงแม้บางครั้ง เราอาจจะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ด้วยภาษาที่แตกต่างกัน แต่เชื่อไหม พวกเราเข้าใจกัน อย่างที่หลาย ๆ คนพูดว่า ความรักอ่ะ เป็นภาษาสากล พวกเรารู้ว่าคุณรักเรา และพวกเราอ่ะก็อยากจะบอกว่า พวกเรารักคุณ แล้วพวกเราอ่ะก็จะเฝ้ารอการกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง